วันนี้คุณแม่ใจดีนะคะ ที่วัดหาดมูลกระบือข้าวเม่าพอกเงินร้อยล้าน
อืม
นี่นะ
ร้านร้าน
ข้าวเม่าพอกเงินล้านนะคะ
<laughs>
ให้เราได้มาลองทำเนาะ หนึ่งหนึ่งลูกเดี๋ยวคุณแม่เขาจะเสียเวลานี่เลย
อ่า
นี่ก็คือตัวข้าวเม่านะคะ ที่จะนำมาห่อกับ กล้วย
อืม
จะนำมาห่อกับกล้วยนะคะ
นี่
ขั้นตอนก็คือเอานี้มา วางไว้
อ่า
วางไว้แล้วก็เอา นี่มาอย่างนี้
อ่า ถูกไหมครับคุณแม่ ได้ไหมอย่างนี้ผ่านไหม
นี่อ๋อต้องรีบใหญ่ๆ
อ่า
ใหญ่
เขาจะได้อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ให้แบแบที่สุดนี้ใช่ไหม
ให้ นั่นเลยนั่นเลย
เอากล้วยใส่
อ่าได้ได้ได้
อ่า
แล้วก็พัน นี่นี่นี่
เอาอันนี้พันด้วยอ๋อ
เออใช่
อ่าต้องสะอาดนะเธอ
นั่นนี่นี่นี่
นี่
อ่าแล้วก็ยกขึ้นมา อ่าเลยจบแล้วแหละ
เออ
อุ่นหัวหน่อย
มันต้องมันต้องพอกเนี่ยคือการพอก
อ่าคุณแม่ผ่าน
ไม่เอาอีกนะ นี่นี่
อ๋ออันนี้คือเคล็ดลับ
ไปนะคะ
อ่ายกนิ้วยกนิ้วผ่านหน่อยคุณแม่
ผ่านจ้า
เอ